ลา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 โอ้ทุกคนมาร์คทำอะไรอะ่ะ เอ้ย แบบนี้ต้องแกล้ง <laughs> นี่แน่ ฟิว อืม <laughs> สมน้ำหน้า นี่แน่ <laughs> ไว้ใครการตายระเบิดตัวเอง <laughs> เออเขาไม่ได้ตั้งใจนะ ไอ้แมว มึงอีกแล้วนะ ออกไปเลย ชุบอะไรแฟนกูเดี๋ยวก่อน ออกไปเลยนะ ออกไป ไม่ต้องมายุ่งเลย แมวนี่อยู่ทุกที่จริงๆ ก็ขอคอทุกที่เลย เอ้ย ลืมไอ้บี <laughs> บีจ่าบีจ่าเขามาแล้ว <laughs> เธอไปกองกับพื้นได้ไงอะอุ๊ อุ๊ อู้เขาไม่ได้ตั้งใจ เธอเขาขอโทษ ขอโทษได้ไหม เขาไม่ได้ตั้งใจขอโทษค่ะ เนี่ยทุกคนมาร์กงอนเลย <laughs> ขอโทษนะ จะแกล้งเล่นขำๆเองอ่ะ <laughs> อ้าใครยิง ทุกคนมันมีตัว เราจะยิงเขายังไงล่ะ <laughs> เวรกรรมตามทันอีใบอ้า